ำหรับอ้างอิงการใช้ชีวิตบางส่วนก็พอค่ะ เรื่องทั่วไปกับการงาน ขุนแผนกับนางพิมพ์ ท้าววิรุฬหก เทพสุ พระเพลิง พระนารายณ์ทรงสุบรรณ และพระพิฆเนศจบสวยคอยยังชั่วนะคะ ก็คือถ้าเป็นเรื่องทั่วไปแล้วก็สำหรับชาววันพฤหัสนะ เดือนนี้คือมันเป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้วาจาของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็คุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบความรักก็แล้วกันนะคะ คือแบบ มันก็จะแบบว่าพูดจากันดี พูดคุยกันดี แล้วชีวิตแฮปปี้มีความสุขอะไรแบบนี้ทำนองนั้นนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ย มันก็จะมีแบบว่าเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกร้อนใจนะคะ นั่นก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องแบบว่าตัวคุณเนี่ยเป็นเมนหลักในการที่จะต้องแบบว่าพยุงทุกชีวิตทุกแบบของคนในครอบครัวให้มันผ่านพ้นไปให้ได้อะคุณยังมีความร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเงินทองอยู่อะไรประมาณนี้แต่ทีเนี้ยคืออยากจะบอกเลยนะ มันอาจจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะแบบว่าเป็นคนในครอบครัวเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือคุณอาจจะมีโชคมีลาภบางอย่างที่จะมาช่วยให้คุณนั้นเนี่ยรอดพ้นไปจากแบบว่าสถานการณ์ที่มันแบบฝืดเคืองแบบนี้ไปได้นะคะ จากความร้อนอกร้อนใจของคุณอะไรแบบนี้นะคะ ก็ในเรื่องของการงานแล้วก็ต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอกไปนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้คำพูดและวาทศิลป์ให้เป็นประโยชน์นะคะ คือแบบว่าสำหรับบางคนแล้วเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าได้ไปงานที่แบบว่าต้องไปยืนเดี่ยวไมโครโฟนอะไรแบบนี้คือเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่าต้องมีงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ต้องใช้ศิลปะค่ะ ใน field ของการทำงานด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยค่ะมันจะมีการแบบว่าอาจจะงานอาจจะเร่งสักนิดนึงนะคะ คือแบบว่าสั่งวันนี้เอาพรุ่งนี้หรือไม่ก็สั่งเช้านี้เอาตอนบ่ายอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยจะออกแนวแบบเป็นลักษณะแบบว่าไฟลนตูด คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยอุ้ยขออภัยค่ะ ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่านะคะ ไฟลนก้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยตลอดทั้งเดือนแล้วทำให้คุณแบบว่ากวีกวาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบว่าค่อนข้างที่จะร้อนอกร้อนใจมากนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ บอกเลยนะว่าถ้าคุณขยันนะ แล้วคุณแบบไม่ขี้เกียจนะคะ อยากจะบอกเลยว่าสิ่งใดก็ตามแต่การ